อาหารกลางวันวันนี้ คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้ ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ ขอขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ที่มอบอาหารกลางวันวันนี้ ขอขอบพระคุณมากครับ อ่ะเชิญรับประทานได้ลูกเออ รู้สึกว่าเขาปรุงแล้วนะ ยกเว้นแต่หนูจะใส่ซอสมะเขือเทศอะไรก็ว่าไป